สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน อาร์ อี ซี ยู ที่รักของอาจารย์มโนทั้งหลาย วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมครับ อีกสองอาทิตย์เท่านั้นนะครับ เราจะหยอดบัตรเลือกตั้งนะครับ สส กลุ่มใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสำคัญมากๆ เพราะว่าคราวนี้เรากำลังเลือกคนมาทำงานในประเทศไทยในภาวะที่ประเทศไทย อยู่ใน crisis อยู่ใน crisis นะต่างประเทศก็บีบเราอเมริกาก็บีบเราข้างในเราก็ทะเลาะกันเองเศรษฐกิจก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกคนเก่งครับ และคนดีเข้าไปบริหารประเทศคราวที่แล้วผมพูดแล้ว กัปตันมีอยู่สามพรรคเท่านั้นน่ะจะเป็นอะไรนะพรรคส้มพรรคแดงพรรคน้ำเงินเป็นตัว lead พรรคอื่นเป็นตัวเสริมเพื่อจะเข้าไปบริหารประเทศ แต่ละพรรคคราวที่แล้วก็พูดมี character ต่างๆกัน ประชาชนเนี่ยต้องรู้จัก character พวกนี้ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้เลือกคนนี้ไม่ท่านจงใช้สมองเลือก ผมพูดหลายทีแล้วพรรคสีส้มเป็นพรรคคนรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งกำลังดิ้นอุตลุดเลย เพราะทุกคนก็บอกพรรคเนี้ยนะครับ รอได้คนรุ่นใหม่อย่ารีบกระโดดเข้าไปทำงานในภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ย เพราะไม่พร้อมในกลุ่มหนึ่งนะท่านจะเลือกก็ไม่ว่ากันสองพรรคสีแดงพรรคสีแดงก็บอกเลือกเข้ามา เพราะเขาค่อนข้างพร้อมเคยมาเป็นแล้ว แต่เป็นพรรคซึ่งใช้นะครับธุรกิจเป็นตัวนำสองพรรคแล้วนะครับพรรคที่สามคือพรรคน้ำเงิน พอที่แล้วผมพูดแล้วพรรคน้ำเงินเป็นพรรคโตมาจาก local government นะครับ ไปเรื่อยๆนี่นี่คือสามพรรคที่คะแนนจะเท่ากัน ท่านไปเลือกซะจะใช้พรรคไหนเป็นตัว leader โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรากำลังเราเลือกตั้งหย่อนบัตรไปแล้ว เราต้องหย่อนบัตรที่สามแสดง Public Position เราว่าจะแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ สไตล์อังกฤษ ให้บอกว่าเราจะแก้ไหม ถามความเห็นประชาชน ไม่ใช่เลือกสสไปสสไปตัดสินใจแทนเราไม่ได้ ขณะนี้เรามีสิทธิ์ใช้ความเห็นของเราว่าจะเปลี่ยนไหมรัฐธรรมนูญนะครับ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนยังไงอีกเรื่องหนึ่งผมเองยังไม่รู้เลย ท่านทราบไหมพรรคสีส้มบอกว่าต้องเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเพราะประเทศไทยไม่เป็นประชาธิปไตย ผมจำได้หลายทีแล้ว ผมก็ไม่รู้ หมายความว่าขณะนี้เราไม่เป็นประชาธิปไตยใช่ไหมนะครับ ผมก็ไปเปิดนะครับเจมินี่มาท่านทราบไหมประชาธิปไตยคืออะไร มีกี่สไตล์อะไรบ้าง ไปเปิดดูเจมินี่ครับ สรุปง่ายๆคือประชาธิปไตยคือประชาชนมีสิทธิ์เลือกการตัวแทนไปปกครองประเทศของตัวเอง อันนี้ทุกคนหมดละ ไม่ว่าจะเลือกตั้งแบบไหนเราจะได้เนี่ย ถ้าอย่างนี้เขาบอกว่าเป็นประชาธิปไตยนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ สอง พอเลือกตั้งไปประชาธิปไตยไปแล้วเนี่ยนะ จะใช้วิธีการยังไงในการทำงานกับประชาธิปไตยใช่ปะเขาก็บอกว่าประชาธิปไตยคือเรามีสิทธิ์เลือก เลือกไปแล้วประชาธิปไตยต้องพยายาม balance ระหว่างสาม power ด้วยกัน หนึ่ง การออกกฎหมาย สอง การบริหารประเทศ สาม ตุลาการ นี่คือสาม power ที่ต้อง balance กันและกัน นะครับ ถ้าเผื่อใครก็ตายตาม control ทั้ง นิติบัญญัติบริหารตุลาการเขาเรียกว่า dictatorship ครับ อย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับ ผมก็บอกให้พวกเราสนใจเรื่องประชาธิปไตยคืออะไร นะบอกประชาชนด้วยนะฮะส สรุปสั้นๆว่าประชาธิปไตยคืออะไร แล้วเราจะรู้จะเลือกไม่เลือกจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในการเลือกตั้งคราวนี้ เรื่องที่สองเศรษฐกิจไม่ดีครับ ทั้งนอกและในประเทศนะครับ ประชาชนจะรายได้น้อยลงจะถูกไล่ออกจากงาน มันน้ำท่วมไม่มีจะกินนะฮะสสพวกนี้ไม่เคยรู้เลยประชาชนต้องการอะไร แต่ฉันต้องการประชาธิปไตยประชาธิปไตย อันนี้มันไกลเกินฝันของประชาชน ผมยังไม่รู้เลยต้องไปเปิดเจมินี่ว่าประชาธิปไตยคืออะไร ไม่รู้ นะครับ นี่คือ เป็นประเทศที่น่าสนน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะไม่ว่าพรรคไหนจะมานะครับ บางพรรคก็มีประสบการณ์มากกว่า ก็ไม่มีสิทธิ์เป็นอย่างพรรคสีฟ้าเนี่ย เคยทำอะไรมาเยอะเลย แต่ก็ไม่พลังไม่มีพลังพอจะมาหลีด เรือ ประเทศไทยขนาดนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากประชาชนทุกคน ท่านต้องเลือกสามใบนะครับ เลือกสสใบหนึ่งสสรายชื่ออันหนึ่งสสเขตอัน และให้ความเห็นท่านในเรื่องประชาธิปไตย ซึ่งอาจารย์มนพก็ยังไม่รู้เลยประชาธิปไตยคืออะไรนะครับทำไมถึงมีประชาธิปไตยมีกี่ประเภทรู้ไหมครับ แล้วมี character รู้ไหมครับ ไม่รู้เลย มีสี่ประเภทครับ สไตล์อเมริกาสไตล์อังกฤษ ในในอดีตคือในยุโรปนะครับ ก็มีสไตล์ฝรั่งเศสสไตล์เยอรมันเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ เดี๋ยวนี้มีสี่ประเภทคือสไตล์อเมริกาอย่างเช่นคุณพิธาชอบไหมโดนัลด์ทรัมป์สองสไตล์อังกฤษเหมือนอย่างที่เราทำอย่างนี้ไหม สามสไตล์แล้วครับ สไตล์รัสเซียไหมนะครับ ซึ่ง ธรรมนูญอันแรกเนี่ยถูกร่างโดยคุณปรีดีเนี่ยสไตล์รัสเซีย ท้ายที่สุดคือสไตล์จีนไหม นะครับ ท่านไปดูซะไปเรียนซะนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ติดตามดู เปิดดูว่าประชาธิปไตยคืออะไรประชาธิปไตยคืออะไร เราจะได้เลือกถูกไม่งั้นเราเลือกว่าไม่ไม่ไม่อย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เตรียมตัวให้ดีสำหรับจะเลือกกัปตันพาเรือเราไปสู่ ทะเลซึ่งมีมรสุมข้างหน้า เลือกให้ดีนะครับ นะครับ วันนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ